ขึ้นลงช้างค่ะ พี่ควาญบอกว่าฮับสูง เด็กๆก็จะยกขาขึ้นเพื่อรับพี่ควาญลงนะคะ How to get on and get off the elephant ขึ้นจากทางด้านข้างให้บอกว่าส่งสูงค่ะ ฮับสูง and ส่งสูง to get on and get off from the side อีกหนึ่งวิธีค่ะเป็นการขึ้นลงจากทางด้านหน้าค่ะ พี่ควาญบอกว่าแต๊กลง เด็กๆก็จะก้มศีรษะเพื่อส่งพี่ควาญลงนะคะ หากต้องการขึ้นก็จะบอกว่าแต๊กขึ้นค่ะ แต๊กลง and แต๊กขึ้น to get on and get off from the front และบทเรียนต่อไปนะคะในกรณีที่พี่ควาญของเราทำสิ่งของหล่นหรือตะขอหล่นค่ะ พี่ควาญก็จะบอกว่าเก็บบน เด็กๆก็จะใช้งวงหยิบจับแล้วส่งคืนทางด้านบนนะคะ Next lesson Chang ability elephant show you how to pick up a hook on the ground and turn it back to their mahout. They can do three positions: standing, sitting, and laying. Not only the hook on the ground, elephant can also pick up any object on the ground too. เด็กๆเก็บบนค่ะ บทเรียนต่อไปพี่ควาญบอกแม็กนอน ช้างสาธิตการนอนค่ะ Elephant lay down on the ground show you how they sleep in the night time. Actually, elephant in the rain and sleep only four hours per night. They can yawn and snore like.